สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวมาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ หรือว่ามันฝรั่งทอดกันนะคะ วันนี้จะทอดสองแบบค่ะ คือแบบใช้น้ำมันกับทอดแบบใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ และเราจะมาดูกันว่าสองแบบนี้ทอดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะเหมือนกันไหม อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแบบแช่แข็งมานะคะ เราจะนำเฟรนช์ฟรายไปทอดกันค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แต่ถ้าเหลืองประมาณนี้ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ประมาณนี้จะกรอบนอกนุ่มในกำลังดีเลยนะคะ เราจะตักใส่ตะแกรงพักไว้นะคะ จะไม่ใช้กระดาษซับน้ำมัน เพราะเดี๋ยวจะทำให้มันฝรั่งของเรานิ่มเร็วไปนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราจะไปทอดอีกแบบหนึ่ง คือทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ อันนี้คือวอร์มเครื่องแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ไฟ สองร้อย ใช้เวลาในการทอด สิบ นาทีค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เหลืองน่าทานเลยนะคะ เราจะมาเทใส่จานกันค่ะ ในจานคือทอดแบบใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ส่วนในตะแกรงคือการทอดแบบใช้น้ำมันค่ะ อันนี้คือแบบใช้น้ำมันนะคะ จับดูก็จะเห็นเหมือนมีน้ำมันติดอยู่ แล้วก็จะรู้สึกได้ได้เลยว่า เหมือนมีน้ำมันนะคะ ส่วนอันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ดูอวบอิ่มเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีน้ำมันวาวๆนะคะ เห็นไหมคะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวใช้หม้อทอดไร้น้ำมันจะไม่มีดูดูไม่เห็นน้ำมันเลยค่ะ ดูน่าทาน ถ้าคะแนนเต็ม สิบ นะคะ ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันให้ไปเลย สิบ คะแนนค่ะ อร่อยแถมมั่นใจได้ว่าจะไม่มีน้ำมันเข้าไปในร่างกายเราแน่นอนค่ะ สายสุขภาพลองทำทานดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ